เรื่องเล่าจากอาโป
ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ
กระสือเลือดป่าดงดิบ กลุ่มชนชาติอาเซียน10 กว่าประเทศ อันมีไทยเรารวมอยู่ด้วย มีประวัติเก่าแก่สืบเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเฉพาะเรื่องภูตผีปีศาจ กล่าวได้ว่าผีกระสือ ถูกบันทึกอยู่ในภูมิประวัติผีของทุกชาติ แต่มีรายละเอียดของความเป็นกระสือแตกต่างกันออกไป ความเหมือนในความแปลกแยกของกระสือแต่ละชาติได้แก่ อย่างแรกหลอดเสียงของผีกระสือ ตีบแคบ เวลาพูดจะมีเสียงแหบแห้งคล้ายคนเป็นหวัดลงคอ อย่างต่อมา กระสือมีนัยน์ตาที่ไร้แวว ถ้านึกไม่ออกว่าตาไร้แววเป็นอย่างไร ให้ไปดูตาปลาตามตลาดสด ที่ปลาตัวนั้นตายแล้ว ตาจะไร้แววไม่มีชีวิตชีวา อย่างสุดท้ายกระสือจะมีกลิ่นตัวเหม็นรุนแรง ใครอยู่ใกล้ อาจนึกว่าส้วมแตก ด้วยธรรมชาติของกระสือ ชอบกินของสดของคาวและของเน่าเหม็น อึคนอึสัตว์ ถ้ากินเหลือจะเอาไปซ่อนไว้ใต้ที่นอนเพื่อกินต่อวันหลัง เนื้อตัวอบร่ำไปด้วยกลิ่นเหม็นฉุนเฉียวตลอดเวลา แต่ความเหม็นของร่างกายกระสือ คนละอย่างกับคนกลิ่นเต่าแรง คนมีกลิ่นเต่าไม่เกี่ยวกับการเป็นผีกระสือ แต่ความต่างในความเหมือน เท่าที่รู้มากระสือในแถบถิ่นอินโดจีน คือไทยลาวพม่าเขมร ผีกระสือจะออกหากินตอนกลางคืน ด้วยการถอดหัวออกจากลำคอ โดยมีเครื่องในทุกชิ้นติดไปด้วย มีแสงสว่างเขียวเรืองห่อหุ้มร่างกระสือ ลอยไปเหนือยอดไม้บ้างลอยเรื่อยๆพื้นดินบ้าง ลักษณะเหมือนลูกโป่งที่ลอยไปลอยมาในอากาศ ผิดกับกระสืออินโดนีเซีย กระสือที่นั่นออกหากินกลางคืนเหมือนกัน แต่สามารถแยกร่างเป็นสองท่อน ท่อนต่ำกว่าเอวลงไป นอนแน่นิ่งอยู่ที่เดิม ส่วนท่อนบนเกิดอัศจรรย์ มีปีกสองข้างงอกขึ้นที่กลางหลัง โบยบินไปในอากาศได้เร็วเท่านกอินทรี สองมือมีกรงเล็บแหลมคมใช้ฉีกกระชากร่างเหยื่อ เพื่อกินตับไตไส้พุง ปากมีเขี้ยวคมกริบ กัดกระชากเนื้อเหนียวๆให้ขาดได้ อย่างไรก็ตาม กระสือทุกจำพวกต้องกลับเข้าร่างเดิมก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ถ้าร่างกระสือต้องแสงแดดจะกรอบเกรียมเหมือนถูกไฟเผา หมดฤทธิ์หมดเดชตกลงสู่พื้นดิน ใครมาพบเห็นก็รู้ว่าเป็นผีกระสือ เพราะมีตับไตไส้พุงติดมากับหัว อันว่ากระสือมีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของเมืองไทย เพียงแต่มีเสียงร่ำลือกันหนาหูทางภาคอีสานมากกว่าภาคอื่น ทั้งที่ความจริงในเมืองหลวงก็เคยมีกระสือ จนตกเป็นข่าวใหญ่ตามหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อหลายสิบปีก่อน อันเป็นยุคที่กรุงเทพยังมีไฟฟ้าใช้ไม่ทั่วถึง ห้องน้ำห้องส้วมยังโบราณเป็นส้วมหลุม แยกต่างหากจากตัวเรือน กระสือมุดลงไปกินอึในหลุมส้วมได้สะดวก รกเด็กแรกคลอดก็หากินได้ไม่ยาก ตอนนั้นคนกรุงเทพนิยมใช้บริการจากหมอตำแยเป็นหลัก หมอตำแยทำคลอดให้หญิงท้องแก่แล้ว มัววุ่นอยู่กับเรื่องอยู่ไฟ ให้มดลูกหญิงแรกคลอดเข้าอู่ ลืมเรื่องรกเด็ก อันว่ารกเด็กเป็นอาหารจานโปรดของกระสือ ไฟกระสือจะมาลอยวนเวียนอยู่ใกล้บ้านที่มีการคลอดลูก พอคนบนเรือนเผลอจะแอบเข้ามากินรกเด็กจนปากแดงเถือกไปด้วยเลือดสดๆนอกจากรกเด็กกระสือยังชอบกินตับไตไส้พุงทารกแรกเกิด คนกรุงเทพสมัยนั้นต้องหากิ่งน้ำพุทรา มาสะไว้แถวตีนบันไดทางขึ้นบ้าน เพราะบ้านคนกรุงแถวชานเมืองในอดีต ยังเป็นเรือนไม้ใต้ถุนสูง มีบันไดพาดให้ขึ้นเรือนอยู่หน้าบ้าน เชื่อกันว่ากระสือกลัวหนามพุทราเกี่ยวตับไตไส้พุงที่มันนำติดมาด้วย จนเสียท่าไปไหนไม่ได้เมื่อเห็นเจ้าของบ้านรู้ทัน จะหลบไปหากินที่อื่น ไม่มาต่อแย่กับทารกแรกเกิดอีก ตกค่ำคนกรุงเทพแถวชานเมือง มักจะเห็นไฟกระสือแดงวาบขึ้นเหนือยอดไม้ แสงสีเขียวเรืองนี้ติดติดดับดับเหมือนตัวหิ่งห้อย จะผิดก็ตรงมีขนาดใหญ่กว่าตัวหิ่งห้อยเป็นสิบสิบเท่า รู้ทันทีว่ากระสือออกอาละวาดแล้ว ทีแรกหวาดกลัวรีบเข้าบ้านปิดประตูหน้าต่าง คนในบ้านจะนั่งรวมกันเป็นกระจุกกลัวกระสือจับกินไส้ ไม่กล้าออกไปไหนในยามค่ำคืน ต่อมามีคนใจกล้า จับมือกันออกล่ากระสือ มีมีดพระกระทาขวานติดมือเป็นอาวุธ เห็นไฟกระสือแดงวาบขึ้นเหนือยอดไม้เมื่อไหร่ จะชวนกันสะกดรอยตามไปเรื่อยๆ เหมือนตำรวจจับผู้ร้าย แรกๆตามไม่ทัน เพราะกระสือรู้ตัว ใช้ความเร็วลอยไปในอากาศจนลับสายตาไป จากนั้นมีการตกลงกับชายฉกรรจ์ ซึ่งมีบ้านอยู่ในเส้นทางที่กระสือมักจะปรากฏให้เห็นครั้งสุดท้าย ทำเหมือนวิ่งผลัด มีการเปลี่ยนไม้ให้เพื่อนรับช่วงไล่ตามไฟกระสือ จนกระทั่งตามไปพบบ้านหลังหนึ่งสอบถามในตอนเช้าจนรู้ว่า เคยรับคนมาทำงานบ้านนานปีเศษแล้ว เป็นหญิงวัย50เศษชาวเขมร อาศัยอยู่ที่เรือนคนใช้ ฝ่ายนักล่ากระสือพอแสงแดดแผดจ้า ก็หมดความหวาดกลัวเข้าไปดูถึงในห้องพักของหญิงคนนั้น พอเปิดประตูเข้าไปข้างใน ทุกคนก็ผงะเบือนหน้าหนี เนื่องจากมีกลิ่นเหม็นเหมือนส้วมแตก หญิงเขมรรู้ตัวว่าจนมุม นั่งหลบอยู่ตรงมุมห้อง เหล่าชายฉกรรจ์เอาผ้าอุดจมูกหรือค้นดูจนทั่วห้อง พบใต้ที่นอนมีห่ออึเก็บซุกซ่อนไว้หลายห่อ อึคนอึสัตว์มีไปหมด เมื่อเอาหญิงคนนั้นออกมาสอบถามกลางแดด ก็เห็นว่าในตาไร้แววผิดคนธรรมดาทั่วไป ใบหน้าหมองคล้ำไร้ราศี มีกลิ่นตัวเหม็นหืนโชยออกมา จนสงสัยว่าเจ้าของบ้านรับไว้ทำงานได้ยังไง เจ้าของบ้านบอกว่าแกทำสวนเก่ง ในรั้วบ้านอันกว้างใหญ่ มีสวนผลไม้หลังบ้านเกือบไร่ครึ่ง ทำเองไม่ไหวเลยจ้างนางคนนี้มาเป็นคนสวน ปกติไม่เคยให้ขึ้นมายุ่มย่ามบนเรือน เพราะกลิ่นตัวแรงมาก แต่หลักฐานเพียงเท่านั้น ยังเอาผิดว่าเป็นกระสือไม่ได้ ยังไม่เห็นกับตาว่าถอดหัวออกจากร่าง พาเครื่องในไปหากินเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ต้องยกประโยชน์ให้จำเลยไป หลังจากนั้นไม่นานหญิงเขมรก็หายตัวไปจากบ้านหลังนั้น ไม่รู้ข่าวคราวอีกเลย กระสือที่เคยออกอาละวาดก็พลอยเงียบหายไปด้วย ทั้งหมดที่กล่าวเป็นกระสือลึกลับ เคยปรากฏร่างในเมืองหลวง จนตกเป็นข่าวฮือฮาตามหน้าหนังสือพิมพ์ กระทั่งหลายปีต่อมา สมัยที่ถนนสุขุมวิทตัดไปถึงสุดแผ่นดินตะวันออก นายสุบินเดินทางไปเยี่ยมญาติสนิทที่เมืองตราด นอนพักค้างแรมอยู่ที่บ้านญาติชื่อพี่เทียน ประมาณ1 สัปดาห์ ได้เกิดเหตุการณ์ระทึกใจขึ้นที่บ้านพี่เทียน ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองตราด ช่วงที่ถนนสุขุมวิทสายเดิมเพิ่งตัดเสร็จ จังหวัดตราดยังเป็นบ้านป่า ตัวเมืองเล็กเท่าตำบลในปัจจุบัน หมู่บ้านชายป่าทุกแห่งตั้งอยู่ห่างกัน ชาวบ้านป่าหักร้างถางพงทำเกษตรกรรมไม่ถึง1 ใน 10ของป่า มันจึงคงความเป็นอาณาจักรใหญ่แห่งพงไพร เต็มไปด้วยสัตว์ป่าทั้งดุร้ายและไม่ดุ เช่นเสือลายพาดกลอนโขลงช้างป่าเก้งกวางบ่างชะนี รวมทั้งอาถรรพ์ป่าที่ยังคงไว้ซึ่งความลี้ลับ ป่าเมืองตราดต่อเชื่อมกับป่าเมืองเขมร ไทยกับคนเขมรทำมาค้าขายไปมาหาสู่กันตามเส้นทางด่านสัตว์ที่มีประจำป่า คนเหล่านั้นมีคาถาอาคมเอาไว้คุ้มครองตัวเอง พี่เทียนเคยไปเรียนหนังสือในกรุงเทพ พักอาศัยอยู่กับครอบครัวของนายสุบินจนเรียนจบด้านการเกษตร ซึ่งตอนนั้นมีโรงเรียนเกษตรสำหรับสอนความรู้เบื้องต้น ไม่ใช่เรียนในมหาวิทยาลัยเกษตรที่ริมถนนพหลโยธิน พี่เทียนนำความรู้ด้านเกษตรไปดูแลสวนผลไม้ที่เมืองตราด เมื่อพ่อแม่ถึงแก่กรรมก็รับมรดกสวนยางมาดูแลแทนท่าน นายสุบินยังติดต่อกับพี่เทียนทางจดหมาย การมาเยือนป่าตราดของเขาเป็นช่วงพักร้อน15 วัน โดยมีพี่เทียนเจ้าของถิ่นเป็นพรานนำทาง แต่ยังไม่ทันบุกสู่ป่าซึ่งเต็มไปด้วยอันตราย แค่พบเห็นสวนป่าอันประกอบด้วย สวนยางและสวนผลไม้ ซึ่งอยู่ติดกับชายป่าใหญ่ นายสุบินก็ถอดใจกับบรรยากาศอันทึมทะมึน เนื่องจากมาในฐานะนักนิยมไพรไม่ใช่นักล่า ที่เข้าป่าพร้อมปืนอานุภาพสูง พร้อมทำลายล้างชีวิตสัตว์ป่าทุกตัวที่ขวางทางปืน วันแรกที่ไปถึงเขาก็เห็นไก่ป่าออกมาหากินผลไม้ในสวน ที่ตกหล่นสุกงอมอยู่ตามโคนต้น และได้ยินเสียงเหมือนกวางร้องอยู่ในราวป่า พี่เทียนบอกเขาว่า ไม่ใช่กวางหรอก เป็นเสือโคร่งต่างหากล่ะ ไอ้พวกนี้มันเจ้าเล่ห์ทำเสียงเลียนแบบสัตว์ที่มันอยากตะปบกินนี่เหมือนมาก จนเก้งหรือกวางเข้าใจผิด เดินไปหาจนถึงปากเสือ ขนาดเสียงหมาร้องเอ๋งเอ๋ง เสือมันยังเลียนแบบได้ ทำเอาเจ้าของหมานึกว่าตกอยู่ในอันตรายรีบตามไปช่วย จนโดนเสือตะปบหวิดตายมานับไม่ถ้วน
งั้นผมขอนอนค้างที่บ้านพี่ เที่ยวชมแหล่งโบราณในเมืองตราดอย่างเดียวดีกว่า ลูกน้องพี่เทียนบอกว่าไข้ป่าชุกชุม ทากป่าก็ร้ายอย่าบอกใคร แต่ละตัวยาวเป็นคืบ ถ้าเผลอโดนมันดีดตัวมาเกาะแขนขาแค่10 กว่าตัว จะเสียเลือดให้มันเป็นลิตรเจียวนะพี่
ธรรมชาติป่าก็อย่างนี้เองแหละ คนกรุงสำรวยอย่างเองต้องเรียนรู้อีกสักพัก ถึงจะเข้าสู่ป่าลึกได้อย่างปลอดภัย ทุกอย่างมีวิธีแก้ไขเสมอสุดแท้แต่เราจะรู้วิธีแก้หรือเปล่า พี่เทียนเอาเหล้าเถื่อนต้มเองมาเลี้ยง แล้วเอาปืนลูกซองไปยิงไก่ป่ามาทำกับแกล้ม บุหรี่ก็เอาใบจากตามลำคลองในป่ามาตากแห้ง มวนสูบกับยาเส้น ใบยาซื้อจากตลาดในตัวเมือง คนป่าแทบไม่ต้องใช้เงิน ยกเว้นหยุกยาแผนปัจจุบันและเสื้อผ้าเท่านั้นที่ต้องใช้เงิน คืนแรกที่เรือนใต้ถุนสูง ซึ่งปลูกอยู่ใกล้ชายป่า มีลานดินประมาณ50ตารางวาอยู่หน้าตัวเรือน นอกนั้น มองฝ่าความมืดทางไหนก็มีแต่ป่ากับป่า แหงนหน้ามองเหนือยอดไม้ ถึงจะเห็นแสงจันทร์ส่องสว่างกลางท้องฟ้า นายสุบินนั่งจิบเหล้าป่าอยู่ที่นอกชานกับพี่เทียน กำลังเท้าความหลังเมื่อครั้งอยู่กรุงเทพ ไปเที่ยวสถานบันเทิงยามราตรีด้วยกัน จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งโผล่จากความมืดมาร้องเรียกอยู่ที่ตีนบันไดหน้าบ้าน
พี่เทียน พี่เทียน มันมาอีกแล้วล่ะ เพิ่งเห็นแสงสีเขียวเรืองลอยเลี่ยอยู่ยอดไม้นะพี่
เออรู้แล้ว จับตาดูไปก่อน ข้ากำลังคุยกับน้องชายที่มาจากกรุงเทพนะ คนตะโกนบอกท่าทางร้อนรน ผิดกับพี่เทียน ตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆไม่ยินดียินร้ายจนเขาต้องถามขึ้น
แสงอะไรเหรือพี่
เป็นไฟกระสือนะ เคยโผล่มาให้เห็นหลายครั้งแล้ว
กระสือ อย่างที่หนังสือพิมพ์ลงข่าวในกรุงเทพใช่ไหมพี่
ใช่แต่ร้ายกว่าหลายสิบเท่านัก
หมายความว่ายังไงพี่
กระสือมีด้วยกันหลายจำพวก กระสือธรรมดาไม่ค่อยมีพิษสง ได้แก่กระสือที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยถมน้ำลายที่มีเชื้อกระสือใส่ฝ่ามือ หรือใส่ปากลูกหลาน ใครรับไว้จะเป็นกระสือรายต่อไป ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นผู้หญิงนะ
ทำหน้าคลื่นไส้ขนาดนั้น ยังมีคนกล้ารับสานต่อการเป็นกระสืออีกเหรือพี่
ถ้าลูกหลานกตัญญู ทนเห็นพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ทรมานกับอาการประหลาด จะอยู่ก็ทุกแสนทุกข์จะตายก็ไม่ยอมตายไปเสียที นอนทุรนทุรายคืนแล้วคืนเล่า ลูกหลานทนความสงสารไม่ไหวก็ต้องยอมรับเชื้อกระสือเข้าสู่ตัว สืบทอดความเป็นกระสือ เมื่อกระสือเฒ่ามีคนรับช่วงแล้ว ก็ปลดปล่อยจากอาถรรพ์ลี้ลับสิ้นใจตายไปในอีกไม่กี่นาที
ใครหนอเป็นต้นคิดศาสตร์การเป็นกระสือ อยู่ก็เป็นภัยสังคม จะตายก็ตายยากตายเย็นคิดได้ยังไงเนี่ย
ก็ไอ้พวกที่เรียนมนต์ดำ จำพวกแยกร่างทอดวิญญาณทางคุณไสยนั่นแหละแต่จะด้วยผิดครู หรือเกิดอุบัติการณ์อะไรสักอย่างขณะแยกร่าง เลยกลายเป็นกระสือไปอย่างโชคร้ายนะ
แล้วกระสือที่เมืองตราด มันต่างกับกระสือเชื้อยังไงล่ะพี่
กระสือเชื้อจะถ่ายทอดกันแบบรุ่นสู่รุ่น รุ่นย่ารุ่นยายสู่รุ่นแม่ รุ่นแม่สู่รุ่นลูก แต่กระสือเลือดเกิดจากผู้มีอาคมขลังโดยตรง แต่มันแยกร่างผิดครูเลยกลายเป็นผีกระสือ ไอ้พวกนี้มีเขี้ยวแหลมคม ฉีกกระชากเนื้อหนังได้ง่ายๆเหมือนฉีกกระดาษ มีอาคมขลังคุ้มครองตัวเอง และใช้ทำอันตรายผู้ที่คิดร้ายต่อมันได้อีกด้วย รวมทั้งมีผีตายโหงที่เป็นบริวารคอยช่วยเหลืออยู่ กระสุนปืนลงอาคมก็ทำอะไรมันไม่ได้
อ้าวถ้าแบบนี้มันก็ฆ่าคนได้ตามสบายนะสิพี่
ทุกอย่างมีทางให้เลือกเสมอนะ ตอนเผชิญหน้ากันผู้ที่ต้องการปราบกระสือเลือดจะต้องมีจิตใจเป็นนักเลงจริงไม่กลัวศัตรูหน้าไหน ทำจิตใจให้สงบ บริกรรมคาถาคัดวิชาของมัน เพื่อสยบอำนาจกระสือเลือด เพียงเท่านี้มันก็คืนสภาพเป็นกระสือธรรมดา โดนกระสุนลงอาคมโป่งเดียวก็จอดป้ายอยู่ตรงนั้น รอจนพระอาทิตย์ขึ้น มันก็จะกรอบเกรียมพบจุดจบเพราะแสงแดดแผดเผานะ
โอ้โห กระสุนลงอาคมยังเอามันไม่อยู่อีกเหรือพี่
ก็ไม่แน่ ครูพานสอนพี่อย่างนั้น แต่ยังไม่เคยเจอกระสือเลือดจังหน้าสักที ไม่ลองก็ไม่รู้นะ จากความรู้ที่ได้ นายสุบินยอมรับว่า ป่าเมืองตราดยังมีความลี้ลับน่าอัศจรรย์ซุกซ่อนอยู่อีกมาก ไม่ใช่ที่สำหรับพรานเมืองกรุงมือสมัครเล่นอย่างเขาจะมาท่องเที่ยวได้ง่ายๆอากาศตอนกลางคืน ช่วงปลายฝนต้นหนาวของเมืองชายทะเล ในป่าเขตร้อนชื้น หลัง3 ทุ่มจะเริ่มหนาวเย็น จนต้องเอาเสื้อแจ็คเก็ตขึ้นมาใส่แก้หนาว เหล้าป่าที่ซดเข้าไปหลายถ้วยตะไล ช่วยได้แค่ร้อนวูบวาบในกระเพาะเท่านั้น เขาเหลียวมองไปมาอย่างหวาดระแวง เนื่องจากกระสือเลือดดงดิบที่ได้ยินจากปากคนจริงอย่างพี่เทียน หลังอาทิตย์ตกดินเป็นสิ่งที่น่าครั่นคร้าม ทันใดนั้นเองพี่เทียน ชี้ให้ดูบนยอดไม้ฝั่งตรงข้ามกับเรือนใต้ถุนสูง เมื่อหันไปมองตามที่บอก ก็เห็นลูกไฟดวงใหญ่ลอยมาแต่ไกล จนเข้าสู่ระยะสายตาอย่างรวดเร็ว มันกระพริบเปิดเปิดดับดับเหมือนกระสือที่ร่ำลือกัน แต่อยู่ในใจกลางของลูกกลมใสคล้ายลูกโป่งอีกทีหนึ่ง เหมือนมีเกราะห่อหุ้มตับไตไส้พุงและหัวเอาไว้ กิ่งไม้หรือหนามไหนไม่อาจเกาะเกี่ยวลำไส้ของมันได้เลย พี่เทียนลุกไปยังห้องนอน กลับออกมาพร้อม.45กระบอกเขื่องในมือ ก่อนเอ่ยขึ้นเป็นเสียงกระซิบเฮ้ยถ้าเห็นอะไรผิดหูผิดตาอย่าตกใจจนเผ่นหนีลงจากบ้านเชียวนะไอ้น้อง
เชื่อใจผมได้เลยพี่เทียน
มันกำลังจะมาลองดี เพราะมันรู้ว่า พี่มีวิชาพรานเข้มขลังกว่าชาวบ้านที่นี่ ถ้าเอาพี่อยู่หมัดคนเดียว พวกที่เหลือก็หมูอยู่ในอวยของมัน ระวังตัวให้ดีล่ะ โต้ตอบกันไม่กี่คำ ดวงไฟประหลาดก็ลอยมาหยุดอยู่บนยอดไม้หน้าบ้าน จากแสงตะเกียงเจ้าพายุที่แผดจ้าไปกระทบยอดไม้ เห็นชัดว่าเป็นกระสือจริงดังคาด มีผมเผ้ายาวคลุมหน้าไปกว่าครึ่งแต่จากจมูกถึงปลายคาง ยังเห็นถึงความเหี่ยวย่นเป็นริ้วๆราวศพตายซาก มุมปากสองข้างมีเขี้ยวขาววาววับต้องแสงจันทร์เป็นประกายล้อแสง ราวมีดสั้นคมกริบ เครื่องในของมันไม่กวัดแกว่งไปมาตามแรงลม แสดงว่าวงแสงกระสือที่ห่อหุ้มมันไว้เหนียวมาก บัดนี้ในตาอันลุกโชติช่วงเป็นสีเขียวเรืองของมัน จับจ้องมองพี่เทียนอย่างท้าทาย ก่อนจะดับแสงให้มืดสนิทมองไม่เห็นมันอีก มันแน่พอตัว ปิดเปิดแสงกระสือได้ดังใจนึก ถ้ามันพุ่งเข้าจู่โจมเราถึงนอกชาน รีบนอนราบเอาหน้าแนบพื้นอย่ายกหัวขึ้นดูเป็นอันขาดเชียว พูดพลางก็ปลดสลักเทกระสุนปืนจากลูกโม่ออกมากำไว้ในมือนัดหนึ่ง สงบจิตปลุกเสกอาคม ให้ประจุอยู่ในกระสุน ก่อนจะยัดมันคืนที่เดิมอย่างรวดเร็ว บรรยากาศบนเรือนไม้ใต้ถุนสูงหนาวเยือกจับใจ พร้อมกันปรากฏของไฟกระสือ พี่เทียนนั่งชันเข่าพิงฝา หันหน้าไปทางไม้ยางสูงเสียดฟ้าต้นนั้นอย่างไม่ประมาท การคุมเชิงอย่างเงียบกริบดำเนินอยู่ครู่หนึ่ง ยังไม่ทันที่นายสุบินจะเอ่ยปากถามอะไร แสงสีเขียวเรืองพลันสว่างจ้าขึ้นบนนกชานที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ กระสือเลือดใช้ความเร็วอันเหลือเชื่อ พุ่งวาบจากยอดไม้ถึงเป้าหมายได้ในพริบตา ปืนในมือพี่เทียนซึ่งพร้อมยิงอยู่ก่อนแล้ว ก็ระเบิดหัวกระสุนสวนควัน การจู่โจมทันทันกัน เสียงกำมนาดดังกึกก้องปานป่าแตก มีเสียงกรีดร้องจากไฟกระสือ ซึ่งโดนอำนาจถีบอันมหาศาลของหัวกระสุนขนาด.45 กระเด็นถอยกลับไปทิศทางเดิมดังพร้อมเสียงปืน ฟังไม่ได้สับว่าเสียงใครเป็นเสียงใคร เสียงสุดท้ายเป็นพี่เทียนที่ร้องตะโกนขึ้นอย่างดีใจ ฮ่าฮ่าฮ่าอาคมคัดวิชาเอามันได้อยู่มาจริงๆ กระสุนปลุกเสกยิงทะลุเกาะแก้วของมันโดนแสกหน้าอย่างจัง คืนนี้มันหนีไม่รอดแน่เสร็จข้าแน่คราวนี้ฮ่าฮ่าฮ่า วิบตาที่ไฟกระสือพรวดเข้าถึงนอกชาน นายสุบินฟุบหมอบราบกับพื้นกระดานตามที่นัดแนะกันไว้ พอแว่วเสียงพี่เทียนวิ่งลงบันไดคมโครม ก็ผุดลุกขึ้นวิ่งตามไปติดๆท่านเห็นไฟกระสือลอยสูงเหนือยอดไม้ กำลังพุ่งวับวาบไปทางตะวันตกอย่างรวดเร็ว คนงานกรีดยางที่มาส่งข่าวตอนทุ่มเศษ กับพรรคพวกอีก 3-4 คนกระโจนลงจากเรือนพักคนงาน พร้อมคบไต้จุดไฟสว่างจ้าในมือคนละท่อน จนราวป่าสว่างไสวเหมือนกลางวัน ทิศทางที่กระสือมุ่งหน้าไปเป็นสวนยางของเพื่อนบ้าน เมื่อไล่กวดไฟกระสือไปถึงที่นั่น เจ้าของสวนลงบันไดเรือนมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ใครยิงปืนขึ้นฟ้าเมื่อตะกี้ เสียเวลาอธิบายปรับความเข้าใจกันอยู่พักใหญ่ กว่าเจ้าของสวนใกล้กันจะเข้าใจ พาไปดูที่เรือนพักคนงานเดินพลางอธิบายพลาง
ฉันรับคนงานเขมรสองผัวเมียไว้กรีดยางเมื่อต้นปีนี้เอง ถ้าไฟกระสือพุ่งหายลงมาตรงนี้แล้วก็ สองผัวเมีย ก็เป็นคนที่น่าสงสัยมากกว่าเพื่อน เพราะพวกที่เหลือเป็นคนเก่าคนแก่อยู่กับฉันมานานแล้ว
การเผชิญหน้ากับกระสือเลือดมีฤทธิ์มีเดชเหนือกระสือธรรมดาเป็นสิบสิบเท่าอันตรายมาก ทุกคนที่เดินตรงไปยังเรือนพักคนงานระวังตัวแจ พอไปถึงตีนบันไดเรือนไม้ใต้ถุนเตี้ย ก็เห็นคนงานเก่า 2-3 คนออกมายืนรับหน้า ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อรู้จากปากนายจ้างจึงบอกขึ้นว่า ก็พักใหญ่ที่ผ่านมานะครับ ตอนเสียงปืนดังสนั่น สองผัวเมียชาวเขมรที่แยกไปนอนอยู่ต่างหากตรงมุมห้อง ลุกขึ้นมาพูดจากันเอะอะ แล้วบอกเป็นภาษาไทยว่าไข้ขึ้นต้องรีบไปหาหมอยากลางบ้านที่สุขศาลา แล้วรีบร้อนลงจากเรือนหายลับไปกับความมืด ไม่รู้ว่าใครล้มป่วยจนไข้ขึ้น ไม่ทันได้สังเกตว่าผัวหรือเมียล่ะครับ พี่เทียนนำเหล่าชายฉกรรจ์ติดตามไปยังสุขศาลา กว่าจะรู้ว่าเป็นแผนลวงให้หลงทิศหลงทาง ก็ตามไปกำจัดมันไม่ทันแล้ว ผัวเมียเขมรคู่นั้นไปแล้วไปลับไม่กลับมาที่หมู่บ้านอีก เรื่องที่นายสุบินเพื่อนผู้เล่านำมาบอกกล่าวกันในวงเล่าของหลายสิบปีต่อมายังไม่มีบทสรุปของการเผชิญหน้ากับกระสือเลือด แต่ความน่ากลัวเหนือกว่ากระสือธรรมดามาก เรื่องของนายสุบิน คราวบุกป่าเมืองตราดก็มีเพียงเท่านี้